ถ้ามองเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมก็คือหนึ่งเราทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ที่ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ณ ปัจจุบันเรามีการจัดตั้งสหกรณ์ขนาดเล็กในหมู่บ้าน และก็ ทำด้านสวัสดิการก็คือหนึ่งเราทำเรื่องของการขายข้าวอินทรีย์ให้กับสมาชิกในในห้าหมู่บ้านสองตำบลที่เราทำงานภาคสังคมด้วยอะค่ะ ก็ในส่วนของการทำงานพระองค์ท่านก็คือทำให้เราได้ปรับใช้ในเรื่องของด้านแนวคิดเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะก็คือทำเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงหมูหลุมหรือว่า ในเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่และก็ในเรื่องของการที่พวกเราเองก็ได้ปลูกพืชผักสวนครัวเพราะว่าเหลือจากการบริโภคก็ขายเพราะที่นี่ก็คือจะเน้นเรื่องของการตลาดด้วยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าการปรับเรื่องของแนวคิดด้านเศรษฐกิจพอเพียงและก็ เรียนรู้ด้านหลักการทำงานของพระองค์ท่านก็จะทำให้เราได้ทำค่อนข้างที่จะครบพอสมควรในเรื่องของการปรับใช้แนวคิดตรงนี้ค่ะ ค่ะในเรื่องของ การที่เราจะทำให้สำเร็จได้เนี่ยก็คือเราต้องมีความอดทนนะคะสองก็คือในเรื่องของการเสียสละสามก็คือในส่วนของความมุ่งมั่นที่เราจะก้าวไปสู่การที่เราจะทำและสำเร็จได้ทั้งราษฎรในหมู่บ้านเนี่ยก็คือที่ได้เข้าเฝ้ามีความรู้สึกว่าเรามีความปลื้มปิติยินดีมากค่ะโดยเฉพาะเราได้เอาผลผลิตด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็น ถั่วเขียวอินทรีย์หรือว่า ไข่อินทรีย์ที่เราได้ใส่กระเช้าเพื่อที่จะถวายพระองค์ท่านกับมือท่านเลยเนี่ยก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับราษฎรในหมู่บ้านที่ได้เข้าเฝ้าค่ะเราได้พึ่งใบบุญบารมีของสมเด็จท่านในการที่เราจะเข้าสู่กระบวนการทำงานด้านหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จค่ะเนื่องในหกสิบพรรษา ข้าพุทธเจ้าขออำนวยอวยพรให้องค์สมเด็จพระเทพ จงมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็เป็นที่พึ่งให้กับปวงชนชาวไทยตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะค่ะ
นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัย